เดี๋ยววันนี้มารีวิวเครื่องทำน้ำอุ่น Toshiba นะครับ ตัวนี้รับประกัน 5 ปีใช้มาแล้วประมาณ 3 ปีนะครับ ปีนี้ ซื้อปีติดตั้งปี 2022 ตอนนี้ 2025 นะครับ มันมี 2 รุ่นนะ หน้าตาแบบนี้คือรุ่น 4,000 วัตต์กับ 3,800 วัตต์ เอาจริงๆอ่ะ 3,800 วัตต์ก็เอาอยู่แล้วนะครับ แต่ผมซื้อรุ่น 4,500 วัตต์ เพราะตอนซื้อก็คิดว่าเอาเผื่อๆไว้ก่อน จริงๆก็ไม่ต้องถึงก็ได้นะ มีป้ายประหยัดไฟเบอร์ 5 นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ที่สำคัญคือจะต้องติดตั้งสายดินไม่งั้นมันจะไม่ทำงานนะ ต้อง ระวังตรงนี้ด้วยบ้านบางบ้านยังไม่มีสายดินนะ ซึ่งก็อันตรายนะ ถ้าไม่มีสายดิน ในการใช้น้ำอุ่นนะ มาดูสเปคนะครับ ปึ๊บ ดูสเปค ประมาณนี้ ขนาดตัวเครื่อง 20 คูณ 33 คูณ 88 หมายถึงว่า กว้าง 20 แล้วก็สูง 33 แล้วก็ความหนา 88 มิลนะครับ ประมาณ 9 เซนนะครับ ทีนี้มาดูกันว่า เปิดแค่ไหน ความแรงแค่ไหน มันถึงจะทำงานนะครับ ปกติใช้ความร้อนประมาณนี้ ไม่เคยถึงนี่สักทีมันร้อนเกินนะครับ ดูนะ ถ้ามันทำงานคือสัญลักษณ์ฮีทตัวนี้มันจะขึ้นนะครับ ดู ความแรงน้ำยังนะ อันนี้ค่อยไปนะครับ ค่อยไป ค่อยไป ต้องแรงประมาณไหนถึงจะทำงานนะ เอา ทำงานแล้วนะครับ ทำงานแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มอุ่นแล้วครับ ประมาณนี้แหละ ปิด เปิด นี่ประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้แรงมากนะ น้ำก็เอื่อยๆก็ทำงานแล้วนะครับ โอเค ลองดูนะครับ รุ่นนี้เอามารีวิวให้ดู ข้างบนบ้างข้างบนมีอะไรไหม ไม่มีนะ ทุกซอกทุกมุมข้างล่าง ประมาณนี้